โอเคพี่น้อง รู้สึกว่าข้างหน้าฝนน่าจะตกแล้วนะทุกคน ดูดิ ดูดิ น่าจะฝนตกแล้วแหละ เห็นไหม ลมแรงอยู่นะ เนี่ย ลมแรงอยู่นะ แต่ช่วงนี้ผมกลับบ้าน นี่แหละ ขนาดเมื่อวานอยู่เขาไม้แก้วฝนยังตก โอ้ นี่ทุกคน ฝุ่นคละคลุ้งแล้ว ฝุ่นมันเริ่มคละคลุ้งไปทั่วแล้วนี่ โอ้โห อย่างแรง มาดิ มันคละคลุ้งไปทั่ว มันส่งแบบว่าฝุ่นมันแรงไง ฝุ่นแรงลมมันก็แรงไปด้วย ดูดิ ผมนึกว่าข้างหน้ามีฝนน่ะ ทางที่เราผมก็ผ่านมาแล้วฝุ่นน่ะ เมื่อกี้นี้ ตอนนั้นที่ผมผ่านมามันแรงมากทุกคน แต่ว่ามาแถวนี้มันไม่ค่อยแรง โอเค เดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตใหม่พี่น้อง แค่นี้แหละ